สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดจัดหน่วยให้บริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนพันชนีให้กับเกษตรกรตำบลม่วงน้ำขาว ป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อน พบยาไอซ์ติดชายฝั่ง ตำบลแหลมกลัดอีก 4 จุดรวม 5 ห่อ 3 กิโลกรัม พบยาไอซ์ติดชายฝั่ง ตำบลแหลมกลัดอีก 4 จุดรวม 5 ห่อ 3 กิโลกรัม ระบุ พบห่อที่ไม่มียาไอซ์ภายใน 2 ห่อ หายไปคาดว่าถูกขโมยไปแล้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนคาดมีอีก เตือนผู้พบแล้วไม่แจ้งหากถูกจับจะดำเนินคดีมีโทษสูงสุด อำเภอเมืองจังหวัดตราดเวลา 14 นาฬิกาในวันที่ 16 มีนาคม 2564 ที่สถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อน ตำบลตะกลาง อำเภอเมืองจังหวัดตราด พันตำรวจเอกสมยา ด้วงเล็ก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนพร้อมรับมอบยาไอซ์จำนวน 3 ถุงจำนวน 1 กิโลกรัม และถุงยาไอซ์ 2 ถุง ที่ภายในไม่พบยาไอซ์แล้วอีก 2 ถุง ซึ่งถุงเหมือนกัน และขนาดเท่ากันเพียงแต่อีก 2 ถุง ถูกของมีคมกรีดถุง และนำยาไอซ์ข้างในออกไป โดยที่นายทรงกรดสอนพึ่งรัก ปลัดฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราด และเจ้าหน้าที่พร้อมกำนันตำบลแหลมกลัด ได้นำมามอบให้ บริเวณหาดทรายงามตำบลแหลมกลัดเวลา 10 นาฬิกานายสัญญา บุญปรีอายุ 56 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านเลขที่ 110 หมู่ที่ 6 ได้พบถุงดังกล่าวบนหาดทรายงาม จำนวน 1 ถุง จึงได้แจ้งให้กำนันตำบลแหลมกลัดทราบ จึงพบว่าเป็นยาไอซ์ยาเสพติดประเภทหนึ่ง จึงได้รายงานให้นายทรงกรด สอนพึ่งรัก ปลัดอำเภอเมืองตราดรับทราบ และนำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนต่อไป และเมื่อเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีในวันที่ 16 มีนาคม 2564 ร้อยตรีนิรันดร์แก้วสศิวิมลนายทหารการข่าว ชกนย.ตราด พันจ่าเอกนิเวศ เครือแก้ว ผู้ใหญ่บ้านวิโรจน์ วงครอง สัญญาบุญปรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เกตการดาแสงสีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ร่วมสำรวจพื้นที่ชายทะเลหมู่ 6 ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดพบยาไอซ์1ถุงน้ำหนัก ปริมาณ 1 กิโลกรัม และถูกฉีก อีกแล้วจำนวน 2 ถุงต่างพื้นที่กัน หลังจากนั้นเวลา 11:45 น.พันตำรวจตรีหญิงสุรดา มหันตกาศรีหัวหน้ากองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราด พร้อมเจ้าที่เดินทางมาทำการพิสูจน์ยาไอซ์ที่พบ และผลยืนยันว่าเป็นยาไอซ์ที่มีความบริสุทธิ์สูงเกิน 95% จึงได้ทำการบันทึกผลพิสูจน์ไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาเวลา 13:30 น.วันเดียวกัน ร้อยตรีบุญธรรมเจริญสุขหัวหน้ากองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 513 สะพานหินตำบลแหลมกลัดพร้อมทหารพรานนาวิกโยธิน 5 นายเดินสำรวจพื้นที่ชายฝั่งทะเลบ้านสะพานหิน และได้พบถุงยาไอซ์สีเขียวอยู่ที่ชายหาดที่ปะปนกับขยะที่ลอยมาติดชายฝั่ง จึงแกะถุงพลาสติกดูพบว่าเป็นยาไอซ์จึงได้รายงานให้ทางผู้บังคับบัญชาทราบและให้แจ้งให้ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราดแล้ว ด้านพันตำรวจเอกสมยากล่าวว่ายาไอซ์ที่ได้รับทั้งหมดรวม 3 กิโลกรัม แต่อีก 2 ถุงนั้นเป็นถุงเปล่าคาดว่าถูกขโมยไปแล้ว จากผู้ที่พบเห็นก่อนซึ่งน่าเป็นห่วงเพราะจะส่งผลเสียกับทางเจ้าที่ตำรวจที่อาจจะต้องติดตามและอาจจะมีการนำไปจำหน่ายให้กับผู้เสพทั้งในพื้นที่จังหวัดตราดและพื้นที่ใกล้เคียงดังนั้นหากใครที่ครอบครองอยู่และหากถูกจับจะถูกดำเนินคดีในอัตราโทษสูงสุดจึงขอให้นำมาคืนกับพนักงานสอบสวนหรือฝ่ายปกครองทั้งนี้เชื่อว่ายาไอซ์ยังน่าจะมีเพิ่มอีกเพียงแต่ยังไม่พบเท่านั้น จังหวัดตราดประชาสัมพันธ์หากประชาชนพบเห็นหีบห่อลักษณะถุงชาที่ลอยมาติดชายฝั่งทะเลหรือลอยอยู่กลางทะเลรีบแจ้งผู้นำชุมชนหรือเจ้าที่ตำรวจย้ำหากเก็บครอบครองไว้มีโทษสูงสุดตามกฎหมาย ในวันที่ 16 มีนาคม 2564 นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การตรวจพบยาเสพติดหรือไอซ์ทางทะเลในพื้นที่ตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดที่พบตามชายฝั่งทะเลในพื้นที่อำเภอเกาะกูดตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 อย่างต่อเนื่องมีปริมาณรวมทั้งสิ้น 17.810 กิโลกรัม รวมทั้งพบในพื้นที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดในวันที่ 14 มีนาคม 2564 อีกจำนวน 2.30 กิโลกรัม และคาดว่า จะมียาเสพติดหรือไอซ์หลงเหลืออยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเล และในทะเลอีกจำนวนมาก ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจึงขอประชาสัมพันธ์ว่า หากประชาชนชาวประมง หากพบเห็นหีบห่อในลักษณะถุงชาที่ลอยมาติดชายฝั่งทะเล หรือลอยอยู่กลางทะเล ที่สงสัยว่าจะเป็นยาเสพติดขอให้รีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่โดยด่วน ทั้งนี้หากเป็นยาเสพติดและเก็บไว้ครอบครองจะมีโทษสูงสุดตามกฎหมาย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดจัดหน่วยให้บริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนพันธุ์ชะนีให้กับเกษตรกรตำบลห้วงน้ำขาว ป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อน ออกสู่ตลาดสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดโดยนางรัตดาวรรณ โตสิงห์เกษตรอำเภอเมืองตราดได้จัดเจ้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดและลงพื้นที่บริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนพันธุ์ชะนีให้กับเกษตรกรตำบลห้วงน้ำขาวที่ธนาคารชุมชนหมู่ที่ 4 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยมีเกษตรกรชาวสวนจำนวนมากนำทุเรียนชะนีเข้ารับบริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต สำหรับการดำเนินการจัดหน่วยออกให้บริการเกษตรกรในครั้งนี้ เป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อนเข้าออกสู่ตลาด โดยได้ทำการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนตามมาตรฐานเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนของกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห้งตามมาตรฐานสินค้าเกษตรโดยมีมาตรฐานกำหนดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนและพันธุ์ประกอบด้วยพันธุ์กระดุม 27% แป้ง พันธุ์ชะนี 30% แป้ง พันธุ์พวงมณี 30% แป้ง และพันธุ์หมอนทอง 32% แป้ง เป็นเกณฑ์เพื่อให้เกษตรกรทราบ การเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื่องจากหากเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เป็นทุเรียนอ่อนด้อยคุณภาพ หรือทุเรียนอ่อนจะมีความผิดทั้งตามกฎหมายอาญามาตรา 271 การขายของโดยหลอกลวง รวมทั้ง ความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 มาตรา 47 การมีเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพ
เห็นประตูก็นึกถึง โยมที่ถามว่าตกลงประตูเนี่ยมีไว้ขังเราหรือมีไว้ปกป้อง นะเขามีไว้ปกป้องเราไม่ให้คนข้างนอกเข้าไปทำร้ายเราข้างในหรือว่า มีไว้เพื่อขังเราไม่ให้ออกไปข้างนอก เราจะมีอิสระไหมถ้าเราอยู่ข้างหลังประตูบานนี้ ก็บอกว่า ก็คล้ายๆกับการรักษาศีลนะการรักษาศีลเนี่ย นั้นเราอยากจะฆ่ามันเหลือเกินแต่เราก็ไม่ฆ่า ใช่ไหมเราอยากจะขโมยเหลือเกินเราก็ไม่ขโมยแหมอยากขโมยอยากฆ่าจังเลยอยากด่ามันจังเลย อยากพูดโกหกจังเลยอยากดื่มเหล้าจังเลย มันก็เหมือนขังไอ้ความอยากไว้เนี่ย แต่สุดท้ายมันก็ทำให้ไอ้สิ่งที่ร้ายๆจะเข้ามาเราไปฆ่าเขาเขากลับมาฆ่าเรานะเราเมาไปแล้วก็ไปทำร้ายเขาเขาก็ กลับมาทำร้ายเราหรือว่าพูดโกหกไปกรรมมันกลับมาก็ทำให้เกิดมาชาตินี้เราก็ถูกโกหกเราก็ถูกหลอกลวงเราก็ไม่มีคนเชื่อถือถ้อยคำที่พูดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เห็นไหมสิ่งนั้นป้องกันไม่ให้สิ่งร้ายเข้ามา ในการกักขังมันก็มีการป้องกันอยู่ในตัวมันมันก็คงจะขึ้นอยู่กับว่าใครจะคิดยังไงนะใครจะเลือกมุมไหนในการคิดก็เท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นทั้งปกป้องด้วยเป็นทั้งกักขังด้วย แต่การกักขังเราอยู่ข้างในเราก็มีความสุขดีใช่ไหม อยู่ข้างในเราก็มีความสุขดีนะก็เหมือนกับอยู่ในศีลเราก็มีความสุขดีเมื่อเราไม่โกหก ชื่นใจเมื่อเราไม่ดื่มเหล้าโอ้สุขภาพกายก็แข็งแรงเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์นะเราก็ได้ ทานอาหารที่มันอาจจะมีเนื้อสัตว์น้อยหน่อยหรือไม่มีเนื้อสัตว์อะไรต่างๆก็ทำให้สุขภาพดีกักขังอยู่เราก็มีความสุขกับการอยู่ข้างในแล้วก็ปกป้องสิ่งร้ายๆที่จะมาจากข้างนอกด้วยก็เป็นสองอย่างนะโยมนะประตูก็ทั้งปกป้องทั้งกักขังอยู่ในตัว ก็แล้วแต่ใครจะเลือกคิดในมุมไหน ในสภาวะที่กำลังอยู่ณตอนนั้น ก็เป็นข้อคิดเล็กน้อยกับประตูหนึ่งบานนะขอเจริญพร